ในหมู่บ้านเงียบสงบแห่งหนึ่ง ตาก่ำเป็นชายชราผู้หนึ่ง มีที่นาสืบทอดมาจากพ่อแม่ อยู่ราว 3 ไร่ อยู่กินกับยายศรี เมียเก๊กแก่อย่างเรียบง่าย แต่จิตใจของตาก่ำกลับไม่เรียบง่ายตามชีวิต ตาก่ำเป็นคนขี้โมโห และเห็นแก่ตัวอย่างร้ายกาจ ไม่พอใจที่นาเพื่อนบ้านมีหน้ากว้างกว่า เขาจึงเริ่มแอบกินที่ทีละนิด วันหนึ่ง ตาก่ำปักรั้วไม้ลวดหนามยาวตลอดแนวที่ติดทางเดินหมู่บ้าน โดยจงใจให้รั้วล้ำเข้าไปในทางสาธารณะ ใครท้วงก็ตะคอกกลับ
ข้าอยู่มาตั้งแต่รุ่นปู่ ทางนี้ของข้า
ชาวบ้านเริ่มเดือดร้อน เด็กนักเรียนต้องเดินอ้อม บางคนเกี่ยวลวดหนามจนขาเลือดออก แต่ตาก่ำไม่สน แกยังหัวเราะชอบใจว่า
แค่ลวดจะเจ็บอะไรนักหนา
วันหนึ่งมีพระผ่านมาบิณฑบาต เห็นรั้วล้ำเข้าทาง ก็เอ่ยเตือนว่า
ตาก่ำเอ๋ย กินข้าวพออิ่ม กินดินมันไม่อิ่มดอกนะโยม ที่ที่เป็นของส่วนรวม หากแย่งเอาไปโดยไม่ชอบ บุญก็หาย บาปก็มาแทน
ตาก่ำกลับตะโกนด่า
พระก็อย่ามายุ่งเรื่องทางบ้านข้า
ในคืนฝนตกหนัก ตาก่ำเดินกลับจากวงเหล้า พอถึงรั้วตัวเองที่กินถนน ก็สะดุดลวดหนามล้มลง หัวกระแทกเสารั้ว เลือดอาบ ตั้งแต่นั้น ตาก่ำเริ่มเจ็บตา แสบแสง และมองเห็นมัวลงทุกวัน หมอในเมืองก็รักษาไม่ได้ ยายศรีต้องจูงเดินไปไหนมาไหน ตาก่ำตาบอดในที่สุด แต่กรรมยังไม่จบ ในคืนเดือนดับ เสียงหมาแหกหอนรอบกระท่อม ตาก่ำฝันเห็นชาวบ้านจำนวนมากมายยืนชี้หน้า บางคนไม่มีหน้า บางคนเลือดอาบขา คืนที่เจ้าปักรั้วกินทาง คืนนี้พวกข้าจะมารับคืน รุ่งเช้า ตาก่ำร้องโหยหวนทั้งคืน ตาแตก เลือดไหลอาบเปื้อนหมอน และไม่นานก็ตายลงอย่างทรมาน ไม่มีใครไปร่วมงานศพนอกจากยายศรีเพียงคนเดียว ที่ดินเป็นของชั่วคราว บาปกรรมติดตัวถาวร อย่าคิดว่าไม่มีใครเห็นความชั่วของเรา กรรมจะตามคืนทุกตารางนิ้วที่เราแอบล้ำเข้าไป